โอ้ท่อ บังข้าวหลามในตำนานครับเนี่ย เอฟ เอ็น ห้าสองเจ็ด เอส ครับ หลง สองร้อยยี่สิบแรงม้าครับ หก ดี สิบหก เทอร์โบครับรุ่นยอดนิยม อ่ะมาดู หก ดี สิบหก ร้อยเก้าห้าครับ เอฟ เอ็น ห้าสองเจ็ด คันนี้นี่ ลูกลังก็วิ่งครับเน้นงานทอยครับคันนี้นะครับ อาจจะ เก่าหน่อยนะครับสภาพก็ ไม่ค่อยเต็มร้อยเท่าไหร่ครับคันนี้ครับ เพราะว่าเรา เจอกันก็บ่อยอยู่เหมือนกันครับ งานทอยลูกลัง ของป๋าโชคโชคเจริญก็มานะคันนี้นะ งาน ทอยลูกลังครับ ก็เป็นรถ ในบริเวณ <laughs> ในละแวกใกล้เคียงครับ ตอนแรกจะพูดว่าเป็นรถในบริเวณออกเป็น รถบริแวกนะว่าโห เสียฟอร์มหมดนะ เอามาดูร้อยเก้าห้าครับคันนี้ปืดๆหน่อยครับ กับทาง พื้น ห้วยนะครับขุดลงไปอีกค่อนข้างเงี้ยลึกพอสมควรครับ นะครับ ตอนนี้ก็ดูไม่ลึกครับเพราะว่า เราต้องไปดูใส่กับไหลนะครับเพราะว่าไหลก็ยกขึ้นอีกครับ อ่ะ มาดูพลัง หลง หรือว่ามิตซูบิชิ ฟูโซครับ เป็นหลงหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าแรงม้าครับ <laughs> เอาจะไหวหรือเปล่าครับ ใส่กักใส่เนี่ย สงสารคุณปู่บ้างครับ <laughs> เอา โอ้ ขึ้นมาได้ครับ <laughs> เอา โอ้สนุกสนานครับ เอามาดูร้อยเก้าห้าคันครับ ขาจวดอีกคันหนึ่งครับ คลิปนี้ปล่อยยาวๆเลยนะครับฝากพี่น้องกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งครับ คันนี้ก็ร้อยเก้าห้าครับ หก ดี สิบหกครับทำเครื่องมาใหม่นะครับ ทำหกเจ็ดหมื่นนี่แหละได้ข่าวว่าทำมา ประมาณปีหนึ่งครับช่วงนั้นได้คุยกันอยู่นะครับ หก ดี สิบหกครับ ทำ น่าจะ เรื่องลูกนี่แหละครับเรื่องลูกเรื่องปอกนะครับ ปอกแหวนลูกสำคัญนะครับแล้วก็เช็คหัวฉีดครับ อย่างอื่นก็เอาไว้ทีหลังครับเอา ฟิตฟิตหน่อยนะครับ ระบบจ่ายกำลังก็ ต้องดีหน่อยครับ สำหรับรถ ใช้งานครับสำคัญมากครับเรื่องความ ความแน่นของลูกสูบนะครับแล้วก็เรื่อง ระบบ ฉีดน้ำมันนะครับ ก็จะเปลืองน้ำมันกว่าเป็นแบบตระกูลเครื่องคอมมอนเร็วนะครับ รถ อันนี้เป็นเครื่อง ธรรมดาครับ เป็นระบบเก่าแก่ว่าอย่างนั้น อ่ะเปิดด้วย Mark เอ็ดครับ โกเบโก เอส เค สองร้อย Super นะครับ คันนี้ก็เจาะโหดๆมาแล้วเหมือนกันครับ ร้อยเก้าห้าครับ คันนี้ได้เปรียบเขาหน่อยนึงเรื่องเครื่องครับเพราะฟิตมาใหม่ครับ ว่าแรงม้าโดยกำเนิดก็จะ น้อยกว่าเขาครับน้อยกว่าสองร้อยยี่สิบครับ เอออาศัยว่าพุ่งครับ โอ้ดินนุ่มๆครับตรงนี้ครับ ก็ออกหลังครับเลย อ่ะชมต่อคลิปหน้าครับ